การนัดหมายประชุมหรือว่าสร้าง meeting นะครับทั่วไปก็จะเป็นลักษณะของการ ประชุมทางออนไลน์นั่นเองนะครับด้วย Microsoft Teams มาที่โปรแกรม Microsoft Teams นะครับ ทางเมนูทางซ้ายจะมี Calendar นะครับ มีปฏิทินขึ้นนะครับ เราอาจจะคลิกที่วันนะครับ คลิกขวาแล้วก็ สร้าง Meeting ได้เลยก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่งั้นเราก็คลิกตัวนี้ครับ มุมบนขวาจะมีเขียนว่า New Meeting นะครับ เราก็ใส่หัวข้อการประชุมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ กำหนดการวันที่เท่าไหร่นะครับ เปลี่ยนไปก็ได้วันที่ 24 นะครับ บ่าย 3 โมง ถึงวันที่ 24 4 โมงนะครับ อะไรเงี้ยนะครับ หัวข้อหรือว่าอาจจะเป็น Meeting Agenda แจ้งไว้ในนี้คร่าวๆ หรือว่าจะเป็นการแจ้ง เบื้องต้นว่าร้านนี้ประชุมเกี่ยวกับอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็น option จะเขียนไม่เขียนก็ได้นะครับ Add Channel นี่คือกรณีที่จะต้องเจาะจงว่าจะไปคุยที่ Channel ไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เจาะจงก็ไม่ต้องเขียนอะไรนะครับ มันมีอันหนึ่งที่อาจจะใช้ได้ในการที่กรณีที่เราต้องการเชิญเจาะจงนะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปเลยครับ เราจะคุย กับใครบ้าง อาจจะคุยแค่ 3 ท่านนะครับ เช่นคุยกับคุณเอกชัย คุยกับคุณสรพงษ์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ พอ add เข้ามาปั๊บผมกดส่งไปปุ๊บนะครับ ก็จะมาปรากฏอยู่ใน calendar ครับ คลิกเข้าไปดูอ๋อโอเค ก็จะพบว่ามี รายละเอียดการประชุมตามที่เราตั้งไว้ตะกี้นะครับ ซึ่งการเชิญเนี่ยเราสามารถจะเพิ่มไปอีกได้ก็ได้นะครับ นับไปแล้ว และสามารถเชิญคนที่ไม่ได้มีอีเมลของมอก็ได้นะครับ เป็น Hotmail หรือว่า Gmail ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคพิเศษ ซึ่งกรณีที่เราต้องการจะ ให้คนที่เขาไม่ใช่ มี ID หรือว่า NU account นะครับ เข้ามาร่วมประชุมนะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปอย่างนี้เลยครับ แล้วพอเรา send อีเมลปั๊บ มันก็จะมี อีเมลไปปรากฏใน mailbox ของเขานะครับ ซึ่งเวลาเขาจะจอยเนี่ยเขาจะมาจอยที่ตรงนี้ครับ กดตรงไอ้ลิงก์ตัวนี้นะครับ Join Microsoft Team Meeting เนี่ยพอคลิกเข้าไปเขาจะเข้าไปที่หน้า Conference ได้เลยนะครับ หรือเราอาจจะ Copy ตรงนี้ครับ คลิกขวาก็ได้ คลิกขวาแล้ว Copy link ก็ได้นะครับ Copy link ปุ๊บเราก็ส่งเอาลิงก์ตัวนี้ครับ ส่งไปให้เขาอาจจะส่งไปทาง Line หรือว่า Facebook Messenger อะไรก็ได้นะครับ อันนี้นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถจะ Meet Now ได้เลย กดตรงนี้เลยครับ Meet Now หัวข้อการประชุมอะไรก็เขียนไปครับ สามารถจะ Join Meeting ตอนนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปนัดวันนั้นวันนี้อะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างการสร้าง การนัดหมายประชุมนะครับ